สวัสดีครับผมแชมป์เอกลักษณ์วันนี้พบกับ Champion Estate Agent นะครับวันนี้ผมกำลังพาทุกคนมาดูทาวน์เฮาส์หลังมุมนะครับที่จังหวัดนครปฐมใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดีย์นิดเดียวเองครับ
ครับวันนี้พามาดู ทาวน์เฮาส์หลังริมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับเนื้อที่ 33 ตารางวานะครับอยู่ใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดีย์เพียง 1 กิโลเท่านั้นนะครับ ที่จอดรถในตัวบ้านนะครับสามารถจอดรถเก๋งได้ถึง 2 คันแบบสบายๆเลยนะครับ มาดูภายในตัวบ้านกันบ้างครับภายในตัวบ้านได้มีการปรับปรุงและดูแลมาโดยตลอด ทำให้บ้านยังมีความน่าอยู่เหมือนวันแรกที่ซื้อมาเลยครับต่อไปจะพาไปดูห้องครัวกันครับห้องครัวของบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเหมาะมากๆกับผู้ที่ชอบทำอาหารครับ เสร็จจากห้องครัวเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้น 2 กันครับด้านบนมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับห้องนอนด้านหน้าจะหันหน้าเข้าไปทางองค์พระปฐมเจดีย์หน้าบ้านไม่ติดกับใครครับสามารถเปิดรับลมได้ทั้งวันเลยครับผม ส่วนห้องนอนด้านหลังจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ครับด้านหลังมีระเบียงต่อเติมขนาดใหญ่สามารถนั่งปาร์ตี้นั่งดูวิวสวยๆขององค์พระปฐมเจดีย์จากระเบียงด้านหลังกันได้เลยครับและที่บอกว่าบ้านหลังนี้เดินทางสะดวกมากๆนะครับก็เพราะว่าหลังบ้านหลังนี้ครับติดถนนสามารถเดินทางออกไปที่ถนนเพชรเกษมเพียง 1 กิโลเท่านั้นถือว่าสะดวกมากๆครับ
เอาละครับก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับทาวน์เฮาส์หลังนี้เนื้อที่ 33 ตารางวานะครับบนทำเลใกล้กับองค์พระปฐมเจดีย์เพียง 1 กิโลเท่านั้นมายืนบน terrace หลังบ้านนี่เห็นวิวที่องค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับทำเลตรงนี้นะครับถ้าท่านออกไปซอยเนี่ยต้องการกินอาหารร้านอาหารนะครับห้างสรรพสินค้าตรงนี้เดินทางสะดวกมากนะครับหลังนี้ห้องนอน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับชั้นล่าง 1 ห้องน้ำชั้นบน 1 ห้องน้ำนะครับสนนราคาอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะครับรวมค่าใช้จ่ายวันโอนแล้วทางผมดำเนินการสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ผ่านยินดีคืนเงิน 100% เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดต้องการขายทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวหรือจะเป็นที่ดินนะครับต้องการคำปรึกษาคำแนะนำในการขายต่างๆติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับเบอร์ 0909816017 หรือทักเข้ามาที่เพจ Champion Estate Agent นะครับเรามีทีมงานคอยดูแลท่านนะครับตั้งแต่วันที่รับเข้ามาขายจนถึงดูแลผู้ซื้อดูแลวันโอนที่กรมที่ดินจนจบกระบวนการเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทักเข้ามาคุยกันครับโอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ